ครับสวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับก็คลิปนี้เป็นคลิป แนะนำก่อนส่งให้คุณลูกค้านะครับ เป็นถัง เป็นถัง อบเตาเป็นถังถ่านนะครับเตาถ่านถังถ่านเตาถ่านไร้ควันนะทำจากถังนะฮะทำจากถัง อันนี้เป็นถัง เกี่ยวกับถังพวกน้ำหวานนะครับถังน้ำหวานนะครับตัวนี้ขนาดสามสิบลิตร สามสิบลิตรขนาดเล็กนะครับสามารถ พับขาแล้วใส่ท้ายรถไปนะครับหรือจะไปปิ้งสังสรรค์ในบ้านนะฮะในบ้านนะครับในบ้านที่ มีสังสรรค์กันเล็กๆน้อยๆนะครับเวลาจะปิ้งย่าง เพื่อจะไม่ให้ควัน ของอาหารอันนี้นะครับลอยไป รบกวนชาวบ้านข้างบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับหรือไปปิ้งนิกกันนะครับแล้วก็ไปปิ้งนะครับ ในเต็นท์ตามเต็นท์ตามเต็นท์ตามที่ตัด ธรรมชาติไปเที่ยวกันนะครับ ควันก็จะไม่ไปรบกวน คนข้างๆหรือแม้กระทั่งตัวผู้ปิ้งเองนะครับก็จะไม่มีควันมารบกวนเข้าปอดเราอันนี้เป็นเตาเป็นถังปิ้งย่างไร้ควันใช้ถ่านนะครับสังเกตนะครับจะมีที่วางถ่านออยู่สองข้างนะครับนะฮะ มีเครื่องถ่านอยู่ซ้ายขวานะครับพอวางอาหารที่จะปิ้งเนี่ยวางไว้ตรงกลางนะครับเวลาเราจะปิ้งเราก็ปิดฝางี้เลยนะครับนะเรามีล็อกตรงนี้ด้วยนะครับ นะเนี่ยล็อกได้เลยนะครับมีล็อกตรงนี้ได้ด้วยนะครับกรณีอันนี้ขนย้ายนะครับแล้วก็สามารถมองช่องตรงกลางนี้ได้ครับ มีช่องช่องวางตรงกลางนะครับสำหรับน้ำมัน ที่อาหารนี่จะมีน้ำมัน พอมีน้ำมันปุ๊บนี่นะครับก็จะมีช่องน้ำมันลงนะครับเนี่ย น้ำมันจะลงตรงนี้นะครับเขาจะบากช่องไว้ให้น้ำมันลงคุณลูกค้าก็หาภาชนะรองนะครับและด้านข้างจะเปิดตรงนี้ครับ ตรงนี้ถ้าเปิดออกมานี่ จะเพิ่มอากาศทำให้ไฟให้ถ่านเนี่ยแรงขึ้นนะครับจะมีสองข้าง นี่จะมีสองข้างนะ นี่ครับสองข้าง พอเปิดปุ๊บทำให้อากาศเข้าและไฟก็จะแรงขึ้นถ้าเกิดว่าเราจะเบาเราก็ปิดซะให้อากาศเข้าน้อยๆนะครับเข้าน้อยๆนะครับส่วนขานี่นะครับ สามารถถอดนะถอดเก็บไว้ในตัวเตาได้ด้วยนะครับก็น่าใช้นะครับน่าใช้แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าดูคลิปนี้นะครับสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับก็มีรุ่นใหญ่กว่านี้ก็มีครับสำหรับไว้ค้าขายก็ขนาดหนึ่งร้อยลิตรด้านในนี่ก็จะมีที่ปิ้งด้านในสองชั้นนะครับสองร้อยลิตรนะครับมีที่ปิ้งด้านในสองชั้นนั้นสำหรับไว้ค้าขายปิ้งไว้จำนวนเยอะๆปิ้งย่างไว้จำนวนเยอะๆนะครับอันนี้สำหรับไว้ เที่ยวนะครับไปปิกนิกน่ารักน่ารักนะครับขนาดสามสิบลิตรนะครับคุณลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับตัวนี้ดึงออกมาได้นะครับ อันนี้ก็เวลาเราจะ เผาถ่าน ติดถ่านก็ยกขึ้นมาข้างนอกก่อนแล้วสุกแล้วเราก็เอาไปไว้ข้างในนี่เลยนะครับ นี่ครับเทที่ว่าไม่มีควันเพราะว่า เราไว้ตรงกลางน้ำมันจะลงข้างล่าง น้ำมันลงข้างล่างไม่โดนไม่โดนถ่านก็เลยไม่มีควันนะครับก็สนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับขอบพระคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ เวลาเราจะเคลื่อนย้ายนะครับเราก็ถอดนะถอดขามาใส่ในตัวเตาได้เลยนะครับก็นี่ครับใส่อย่างนี้เลยนะครับ อ่าก็ยกได้เลยครับยกขึ้นท้ายรถได้เลยนะครับนี่ครับ